สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าพลพร้อมนะครับ อันดับแรกเลยนะก็คลิกไปที่ลิงก์ลิงก์ตัวนี้นะครับ ซึ่งลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ให้ที่ท้ายคลิปท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ พอเราเข้าตัวลิงก์นี้เข้าไปแล้วนะครับ ในนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชัน ที่ชื่อว่าพลพร้อมนะครับ ตัวนี้ถ้าเราคลิกเข้าไปข้างในเลยนะครับ มันก็จะมี เรื่องของประวัติของของคำว่าพลนะฝ่ายฝ่ายของของผมเนี่ยนะครับ ที่อยู่ที่นานาชาตินะครับ พอคลิกออกไปนะครับ มันก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตรง ตรง training ออนไลน์นี่ครับเราคลิกเข้าไปตรงที่ training ออนไลน์คือนี้นะ ตรงนี้นะครับ training ออนไลน์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมี training ออนไลน์ออนไลน์ที่เป็นของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเนี่ย คลิกท่านคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้นะที่มันมีคำว่า online training นะครับ ท่านคลิกเข้าไปเนี่ยครับ มันก็จะมีลิงก์นะครับลิงก์ของตัว ของ training กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ มีให้เลือกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ หรือว่า จะเป็นหมวดอื่นนะครับ มีเยอะมากเลย พวกช่าง พวกช่างก็จะมีถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก รายการเลยนะครับ มีหลักสูตรอื่นๆ อีกมากมายนะ Word Excel PowerPoint ก็มีนะครับ สามารถเข้าไปทำการศึกษาเข้าไปอบรมได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องอพอเวลาเราเข้าไปเนี่ยนะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ต้อง ต้องไปสมัครก่อนนะสมัครก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ ตัว ดี เอส ดี Training Online นะครับเดี๋ยวผมปิดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว ขออนุญาตกลับเข้ามาอีกรอบนึงนะ พอเสร็จแล้วนะครับ ลิงก์เนี้ย นะครับเราสามารถติดตั้งได้ด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำการติดตั้งนะ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายทั้งหมดก่อนนะอันนี้คำว่า Training Online เนี่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราไปที่ ดี เอส ดี Online เลยนะ ตรงนี้นะครับผมมีเรื่องของ พี แอล ซี เอ่อ Training นะครับที่ ที่เราได้ ได้ได้อบรมกันไปในตัว ตัวของ YouTube นะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ข้อดีของมันก็คือผมได้ได้ได้ทำการแบ่งออกมาให้เห็นนะครับ เป็นเลเวลหนึ่งนะครับเลเวลสองนะครับเลเวลสองก็ยังไม่หมดนะเลเวลสามนะครับ ตัวถัดไปก็จะมีคำสั่งอื่นๆตามมานะครับอันนี้ก็ก็จะเป็นอีกแอปหนึ่งที่ผมรวบรวมรวบรวมในส่วนของการ training ของผมไว้นะครับ นอกจากนี้เดี๋ยวก็จะรวบรวม อาจารย์ท่านอื่นไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตท่านก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมยังมีแอปพร้อมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอป อันนี้อันนี้แอปแนะนำสถาบันนะครับ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่แนะนำสถาบันนะครับ ผมย้อนกลับมานะครับ back กลับมา ก็อันนี้คือรับสมัครฝึกอบรมนะ ตรงนี้นะครับผมจะทำการลิงก์ ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ท่านสามารถเข้าไปเลือกนะครับ ตรงนี้เข้าเข้าไปเลือกในหน่วยงานที่ท่านอยู่ได้ สมมติว่าท่านอยู่ที่สุพรรณนะ ท่านก็คลิกไปดูว่าตอนนี้ สุพรรณนะครับ สุพรรณบุรีเนี่ยเขาฝึกอะไรบ้างอ่าเห็นไหมครับมีเยอะแยะเลยเนี่ยสุพรรณบุรีเขาก็ฝึกอะไรตามนี้เลยนะครับ ท่านสามารถเข้าไปคลิกนะครับ สมัครดูได้นะครับ คลิกเข้าไปสมัครดูได้นะ นะครับอ่านี่ย้อนกลับไป นะครับ ทีนี้กลับมาที่แอปตัวแอปพร้อมอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถถ้าฝึกเสร็จแล้วเราอยากจะหาวุฒิบัตรนะครับ เราก็คลิกมาตรงนี้นะ เพื่อค้นหาวุฒิบัตรได้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็พิมพ์เลข สิบสาม หลักนะ พิมพ์เลข สิบสาม หลัก แล้วก็ทำการ หาได้นะครับทำการทดลองหาได้เลยนะครับ พิมพ์เลข สิบสาม หลักของท่านนะวันเดือนปีเกิดแล้วก็ค้นหาว่าท่านได้ฝึกอบรมไว้กับ กรมพัฒน์หรือเปล่านะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นแอปเป็นเว็บแอปนะครับ ผมก็จะเปิดให้ท่านดูหลายๆรอบ แต่ท่านต้องท่านสามารถติดตั้งได้นะ จะได้ไม่ต้องมาทำแบบนี้หลายๆครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็มีทั้ง Facebook ของสถาบันนะครับ ท่านสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ มีทั้งเว็บเว็บไซต์ของสถาบันเองนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ ท่านสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็เดินทางมาได้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ ดี เอส ดี M-Learning นะครับ ซึ่งเป็นของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ในนี้ ต้องดูว่าหน่วยไหนเขาเปิดฝึกบ้างนะครับ แล้วก็จะมีที่ ยี่สิบ เชียงรายนะครับ ปัจจุบันมีเท่านี้อยู่ต่อไปในอนาคตนะครับ มันก็จะมี ตัวอื่นเสริมเข้ามาด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นหลักๆเลยก็คือถ้าท่านติดตั้งแอปนี้แล้วเนี่ย มันก็จะจะจะสามารถศึกษานะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปดูในใน YouTube ไปหาอีกทีหนึ่ง ผมจะรวบรวมคำสั่งไว้ทั้งหมดไว้ในนี้หมดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งก็เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ เข้ามาที่ ตัวตัวแอปเนี่ยนะครับ เข้ามาในลิงก์นี้ ใช้เวลานิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไป เเดี๋ยวผมดูก่อนว่า เปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นครับ พอเปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นมันจะช้านิดหนึ่งนะ อ่า เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับ อันนี้ผมใช้ Glide App นะครับ Glide App นี่ก็ง่ายๆ ก็รวบรวมลิงก์ต่างๆไว้เฉยๆนะครับ พอได้มาแล้วท่านก็จะเห็นตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้คือลูกศรดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ท่านคลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะบอกว่าติดตั้งเว็บไซต์นี้เป็นแอปไหม ท่านก็คลิกติดตั้งเข้าไปนะครับ พอติดตั้งปุ๊บมันก็จะทำการติดตั้งให้นะครับ เขาบอกว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลอง เอ่อ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูนะครับ อันนี้ผม ผมมานี้นะครับ แล้วก็ ปิดทั้งหมดอ่าเดี๋ยวเราไปดูว่า ของผมมีไหมนะครับอ่ามีนะ คือตรงนี้นะครับ พอรอพอรอพร้อมตรงนี้นะครับ ผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะได้หน้าตาของแอปพลิเคชันที่เป็นเว็บแอปแล้วนะครับ อันนี้ก็คลิกเข้าไปข้างในตรงๆ เห็นไหมครับ อ่า สามารถเข้าไปดูต่างๆได้นะครับ แล้วก็ไปที่ Training นะ อ่า เราลองคลิกไปดูที่ พี แอล ซี ระดับหนึ่งของเราดูนะครับ พอคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ อ่า มันก็จะตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการรวบรวมไว้หมดเลยในระดับหนึ่งนะ ตั้งแต่บทที่หนึ่งนะครับ ไล่ไปท่านเห็นเลยนะครับ เนี่ยครับ อ่า ตอนนี้มีถึงเท่าไหร่แล้วผมก็จะรวบรวมไว้ให้นะครับ มันก็อยู่ตามนี้นะครับ สามารถคลิกได้ดูเหมือนกับตัว YouTube ปกติเลยนะครับเนี่ย สามารถฟังได้ดูได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเราอยากกลับไปก็คลิกไปที่ Training นะครับ Training ออนไลน์อีกรอบหนึ่งหรือ Back กลับไปนะครับ ก็ระดับสองนะครับ คลิกที่ระดับสองนะครับ ในระดับสองท่านก็สามารถที่จะดูได้นะครับตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่า ตอนนี้ผมยังรวบรวมไว้ไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ท่านไม่ต้องอัปเดตนะครับ ผมจะทำการอัปเดตตัวแอปนี้เองนะครับ แล้วก็มันก็จะทำการอัปเดตให้ท่านเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับ พอจะ เป็นประโยชน์นะครับ ช่วยให้เราได้ติดตั้งแอปดีๆ อย่างนี้นะครับ ผมจะพัฒนาแอปตัวนี้ไปเรื่อยๆนะ หลักๆ ผมจะพัฒนาแอปตัวนี้ไปเรื่อยๆ ท่านก็ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีช่องให้ให้ผมเพิ่มเติมไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ อ่าอีกนิดนึง ในกรณีที่ท่านต้องการลบก็ลบแอปทั่วๆไปปกติเลยนะครับ ก็คือกดค้างไว้นะอ่ามันก็สามารถที่จะทำการถอนการติดตั้งก็ได้นะครับ ตัวนี้ ถอนการติดตั้งก็ได้ ท่านคลิกถอนการติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะถามท่านก็ตอบตกลงนะครับ ท่านสามารถที่จะถอนการติดตั้งได้เหมือนกับแอปทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ